สวัสดีค่ะ น้องจึงรู้จากความจริง ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มาพลิงมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้ว ยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกัน มาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารแฟนอ้ายหรือไง สวัสดีค่ะ ขอให้เพลงน้องเชอรี่ปังๆยอดวิวเยอะๆนะครับ ขอบคุณค่ะ ตั้งใจไปให้ถึงฝันปักหลักแน่นๆ โอเคค่ะ พรุ่งนี้มีถ่าย เอ็ม วี ที่อำเภอบรบือนะคะ ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอบรบือ ยายขอให้เพลงหนูปังๆทะลุล้านเด้อล่ะสาธุจ้า สายฝนห้ำใบมีพี่ท้องมี เพิ่งหวนโผล่ ดอกสโน มันกำลังสิปงแย้ม ห่วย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  ฟังเสียงดูเหมือนเป็นหวัด ใช่ค่ะพ่อตั้งแต่ หมอลำไอดอลก็คือยังไม่หายเลยค่ะ วางแผนโปรโมทดีๆนะลูกเฟซ TikTok YouTube ให้พี่ๆเขาช่วยเล่นแผ่นเสียงใน TikTok ขออาโจช่วยได้ไหม หนูไม่มีเฟซอาโจนะคะบ่ได้ติดต่อกับอาโจค่ะ โอ้ยตันดังดิ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้าน จังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ ขอตำแหน่งที่ชัดเจน พรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี ใช่ค่ะที่อำเภอบรบือนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ไม่รู้ ก็คงเป็นชู้ถ้าไม่เปิดเผย มันเหงา จังเลย กับคำว่าไร้ตัวตน อีสานนครศิลป์เปิดวงเดือนไหน เปิดวงเดือนกันยาค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ เป็นวัดจ้ะ เปิด ยี่สิบเจ็ด กันยาจ้า แมนจ้า เอ่อ หนูถ่ายหมอลำไอดอลวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ แต่ว่าสิเซาเป็นหวัดง่ายบ่ ร้องเพลงดีกว่า ติดตามตลอดหนูเก่งมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เหมือนช่อง YouTube หนูมันโดนปิดกั้นเลย สำลีลาวดีนางเทวตานั้น แต่สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีนไป พรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี เจอกันพ่อกำลังเดินทางไปที่บลบือ เดินทางปลอดภัยนะคะพ่อ ขอให้ได้ผู้อายใจน้องบอนปลิว หัวใจทั้งสี่ห้อง ของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต เน็ตเนี่ย ลงไลน์ดีกว่า เน็ตบ่ได้เลย บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ เน็ตหนูมันมักเป็นอะ อืม ได้ยินพี่หมอนอิงบอกอุ๋งอิงว่าสิบห้าใช่ค่ะถ่ายรายการวันที่สิบห้าค่ะ ลาเชอรี่วันไปถ่ายรายการหมอลำไอเราได้คุยกับอุ๋งอิงบอคุยค่ะ ได้คุยกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ก่อนนะ